กองโทเสนีมโนนะคะท่านในอำเภอปราสาทของเราได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีในวันนี้และในโอกาสนี้ค่ะดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญ นายกองโทเสนีมโนนายอำเภอปราสาทด้านบนเวทีค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
นะครับท่านผอ.จีรพันธ์นะครับ ท่านรองผู้อำนวยการท่าน คณะกรรมการบริหารสถานศึกษา คุณคณะครูอาจารย์แขกผู้มีเกียรติ ที่รักทุกท่านนะครับ ผม วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ ได้รับเชิญให้มา เป็นประธาน เนื่องในงาน เกษียณเกษมสันต์สู่วันกิตติยศนะครับ หรืองาน อำลาในชีวิตราชการนะครับของ คณะครูทั้ง4ท่านนะครับแต่ละท่านนะครับอายุราชการผมอ่านประวัติดูแล้วก็ บางท่าน40กว่าปีนะครับถ้าคำนวณเงินบำนาญไปแล้วก็ มากกว่าเงินเดือนผมปัจจุบันอีกนะครับ ดูแล้วอยากจะเกษียณวันนี้เลยนะครับไม่ต้องทำงานได้เงินเดือนใช้ด้วย ท่านอาจารย์วสุเทพรูปหล่อนะ เพิ่งได้คุยกับท่านวันเกษียณนี่เองนะครับแล้วก็ส่วนท่าน รองผอ.ธนันนะครับ ท่านเป็นคนอ่างทองนะครับเป็นเกิดบ้านเดียวกับคุณพ่อผมนะครับเป็นคนอ่างทองนะฮะแล้วก็เผอิญผมก็จบโรงเรียนมัธยมป้อมนาคราชที่ ท่านรองธนันได้ สอนหนังสือด้วยนะครับแต่น่าจะ ช่วงนั้นจะไม่ตรงเวลาที่เรียนอยู่นะครับ ก็ส่วนทั้งสองท่านนะครับวันนี้ก็ ขอแสดงความยินดีนะครับที่ท่านได้ เดินทางมาถึงเส้นชัยนะครับในชีวิตราชการ นะครับนับดูระยะเวลานะครับแต่ละท่านอย่างน้อยก็38ปี ผมนับของผมเองก็บรรจุปี39นะครับจะเกษียณปี2577นะครับ บวกตัวเลขแล้วไม่มีทวีคูณก็38ปีนะครับ ก็ ตอนมารับราชการครั้งแรกเนี่ยนะครับ ดูเงินเดือนตัวเองแล้วก็คิดว่าจะไม่รู้ว่าจะพอใช้หรือเปล่านะฮะ 6,000 กว่าบาทนะครับเพื่อนๆเขาทำงานเอกชนกันเขาได้เกือบ 20,000 นะครับพอดีคุณพ่อก็อยากให้รับราชการนะครับบอกว่าเดี๋ยวตอนปลายก็สบายนะลูกนะครับมันจะมั่นคงอาชีพราชการมั่นคงก็เป็นอย่างที่คุณพ่อบอกไว้นะครับก็ถือว่าการเป็นข้าราชการเนี่ยนะครับก็คือคนที่ทำงาน ให้ชาติให้แผ่นดินนะครับทำงานให้หลวงนะครับ คุณครูนะครับก็มีหน้าที่นะครับเป็นวิชาชีพทำหน้าที่ในการที่จะเป็นแม่พิมพ์พ่อพิมพ์ของชาตินะครับผลิต เยาวชนนะครับให้เติบโต ในอนาคตข้างหน้าผมเองก็เป็นผลผลิตของ ครูบาอาจารย์เช่นเดียวกันก็ไม่ลืมนะครับว่าเรา ได้ดิบได้ดีมาทุกวันนี้ก็เพราะ ครูบาอาจารย์ก็เพราะสถาบันการศึกษานะครับซึ่งโรงเรียนปราสาทวิทยาคารเนี่ยนะครับก็ถือเป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่นะครับรู้สึกว่าจะมีนักเรียนเป็นลำดับที่3ของจังหวัดสุรินทร์นะครับต่างกันแค่หลักร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นสถาบันที่มีเกียรติอย่างยิ่ง นะครับเพราะนั้นใครที่จบจากที่นี่หรือเป็น รับราชการที่นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้ผมเองก็ในฐานะที่ดำรงตำแหน่งนายอำเภอ นะครับก็มาตามบทบาทหน้าที่ก็ ต้องขอ ขอบพระคุณนะครับแล้วก็ขอ อวยพรนะครับขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใน บารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชินีนะครับและพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับของอำเภอปราสาทด้วยนะครับได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองนะครับดลบันดาลให้ คุณครูทั้ง4ท่านนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ หลังเกษียณก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วมีโอกาสที่จะได้ดูแล ช่วยเหลือ สังคมนะครับก็อยากจะให้ใช้ความรู้ประสบการณ์นะครับได้ มายังประโยชน์ให้กับหมู่บ้านชุมชนต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ค่ะในนามของโรงเรียนปราสาท ค่ะซึ่ง ค่ะขออนุญาต ค่ะและขออนุญาตเพื่อเป็นสักขีพยานขออนุญาตได้เปิดของขวัญที่นะคะจะมอบให้ กับคุณครูในวันนี้นะคะ
ครับสำหรับของขวัญนะครับที่เป็นสัญลักษณ์มอบให้คุณครูผู้เกษียณอายุราชการ